เอาเลยครับพี่น้องครับ ของใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นี่โตที่เท่าไหร่บ่ฮู้นะ โตที่ 3 นะครับ สำหรับยักษ์ใหญ่ ปลาบึกยักษ์หนองโบราณ บ้านปราสาทภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ บัตร 500 โอ้ย
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ทีมงานศรีณรงค์สุดยอดครับผม
สุดยอด โอ้ อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้เลย
ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย
มาอีกแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ พ่อ บ่ได้แล้ว เอามือถือ
มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ตัวเมื่อกี้ตัวที่ 2 164 กิโลนะครับ ตัวนี้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ 4 โอ้นะครับ
มาอีกแล้วครับ
มาดูนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับ ทีมงานบ่อตกปลาป้าวนมาด้วย ช่วยกันแล้วนะครับ
โอ้ ตัวนี้ก็ 100 อัพครับ 120 ระวังเงี่ยงมันหักเด้อครับ
200 โลเลย
เฮ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องเลย ระวังเงี่ยง ระวังเงี่ยงมันหัก
เอานั้นออกก่อน
โอ้ย ใหญ่แฮง
เดี๋ยวให้พัก เพิ่นเอาผ้า เอาผ้ามาใส่หน่อย สัมภาษณ์ไปทางไหนพี่
ทีมงานศรีณรงค์ครับ
ทีมงานศรีณรงค์นะฮะ คนบ้านเรานะฮะ คน
ใส่คนในวันได้ครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอด เซียนหยังครับ
เซียนต้อย เซียนต้อย ต้อยหมวกแดง ต้อยหมวกแดง
โอ้ เซียนต้อยศรีณรงค์วานได้ครับ แห PE กี่ปอนด์พี่
ข้างในไอไหม
โอ้ PE 100 ปอนด์ก็เอาอยู่ครับ
100 ปอนด์ 2 เส้นครับ
PE 2 ปอนด์ PE 100 ปอนด์ สองผืน
ทีมงานศรีณรงค์พี่สรยะ
นี่ลงไปกันนั้นเอง ไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ บอกว่ายังไงก็เอาอยู่นะ ยังไงก็เอาอยู่นะครับ วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ ก็ปลาตัวนี้ก็จะส่งกลับไปนครปฐมนะฮะ ก็นำทีมงานโดยทีมงานบ่อตกปลาป้าวนนะครับ มาร่วมกันจับ มาร่วมกันประคองปลาไปนะครับ ให้ปลาตัวรอดนะครับ
อ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้อง โอ้ เอาใส่ห่วงยางมาเลย อุ้ย แค่ 200
พี่คะ พี่คะ
ถ่ายรูปอยู่ครับ
เฮ้ย ยืนจะเข้าบ้านบ้างเหรอ
นี่ครับ
นะ ช่วยยกปลาก่อน ไอ้นั้นปล่อยไว้ก่อนนะ จับหางมัน ช่วยยกปลาก่อน
เอา ไปทางนั้นเด้อ ไปทางนั้นเด้อ
โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอาลงรถออกอีกแล้ว
ตามไปดู
ตามไปดู ถ้าไม่ตามจะไม่เห็น
ปล่อย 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 ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลย 38 ครับ ปล่อยเลยนะ 38 55
38 55
30
30
ครับ 38 55 30
5 30 โอเค
ใหญ่กว่าหมู่เลย ใหญ่ที่สุดเลย เกือบ 200 โล
061 ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
123 โล
123 โล โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ 123 โล
กี่กิโลเนี่ย
ไปค่ะ ไปไป
นี่จะเฝ้าเด้อ เพราะว่าเขาเจ้าสิรอเบิ่งอาการนะ
เหนื่อยเลย โอ้
พอ ไม่ไปแล้ว พอ พอ จอดเลย
ให้น้ำ เดี๋ยวจมน้ำนี่ ปลาเขา ปลาเขา เขาเท่เนาะ ปลาเขา เขาเท่
เอามาช่วยยกกันเร็ว
ไป
ปลาฉลามเลย
เอา จับ จับ จับ
ตัวใหญ่กว่าอีก อะไร
เฮ้ย ขึ้นไปรับบนหัวด้วยเลย
เอา หนึ่ง สอง
เอาแข่งด้านหลังเลย
โอ้ สุดยอดครับ
ตัวนี้กี่โลพี่